เค้กสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนที่ไม่ธรรมดาเพราะเจ้าของวันเกิดดูกวนมาก
ยังไงมาดู
ก้อนนี้เป็นเค้กขนาด หนึ่งจุดห้า ปอนด์ เนื้อเค้กด้านในจะเป็นรสวานิลาสอดไส้ด้วยครีม salty caramel ครีมรสนี้ขอแนะนำเลยค่ะ เพราะเป็นรสหวานตัดเค็มกำลังดี ส่วนด้านนอกของเค้กทั้งหมดเราจะปาดด้วยวานิลาบัตเตอร์ครีมแล้วคลุมทับด้วยน้ำตาลฟองดองเค้กไว้ในตู้เย็นสักครู่ระหว่างนี้เราก็มาปั้นตัวตกแต่งกันนี้แหละคือหน้าตาเจ้าของวันเกิดค่ะ
ดี พัก อัน
แล้วดูท่าเขาสิ เสื้อตามแบบแต่กางเกงไม่ใส่คลุมเค้กเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บด้านข้างของเค้กด้วยฟองดองสีน้ำเงินแทนฟ้ากับน้ำทะเลแบบเมดิเตอร์เรเนียน
ใส่ เข้ม
โทนสีโดยรวมของเค้กก้อนนี้ก็จะเป็นโทนสีฟ้าน้ำเงินขาวตกแต่งด้วยบ้านเล็กบ้านน้อยตรงขอบเค้กต้นไม้สีเขียว
ตก เติม
เสร็จแล้วก็ปักคุณเจ้าของวันเกิดลงไปตรงกลางเค้กเลยจ้ะ
เสร็จ
ยืนแอ่นอยู่บนเค้กกับบ้านหนึ่งหลัง แถมกระถางต้นไม้ให้อีกหนึ่ง แล้วโรยด้วย
อัน
sprinkle เพิ่มสีสันบนตัวเค้กและที่ฐานเค้กก้อนนี้สอนให้รู้ว่าเกิดมาทั้งทีก็ใช้ชีวิตให้มันสนุกให้มันเต็มที่ไปเลย Happy Birthday นะคะคุณทอมมี่
ทั้ง เค้ก แฮป